ขอกราบสวัสดีทุกท่านในความเคารพนะครับ วันนี้นะครับ วันนี้จะมีโอกาสนะครับ ส่งรถแทรกเตอร์นะครับ เป็น 6600 T5 ปลายทางนะครับ อำเภอน้ำพองนะครับ จังหวัดขอนแก่นนะครับ ท่านใดนะครับที่สนใจรถแทรกเตอร์ก็โทรมานะครับ 0862415156 นะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถเช็คหรือว่ารถตามสภาพ ยินดีรับใช้ทุกท่านด้วยความเคารพนะครับ รายการเช็คนะครับ 6600 T5 คันนี้นะครับ ก็จะเปลี่ยนซีลกระบอกใบมีดใหม่นะครับ ทำระบบบูชคอช้างสองข้างใหม่ เปลี่ยนชุดหัวแตงโมใหม่นะครับ เช็คปั๊มโซล่าบวกหัวฉีดใหม่ ทำเครื่องยนต์ใหม่ เปลี่ยนแหวนนะครับ ทำเครื่องยนต์ใหม่ ตีปลอกเสื้อสูบให้อย่างดีนะครับ ทำบ่าวาล์วไอดีเสียให้อย่างดี เปลี่ยนแผ่นคลัตช์ใหม่นะครับ เปลี่ยนลูกปืนคลัตช์ตับเล็กใหม่ เปลี่ยนลูกปืนคลัตช์ตับใหญ่ใหม่นะครับ เปลี่ยนซีลปลายเกียร์สี่ใหม่ เปลี่ยนปั๊มพวงมาลัยนะครับ แท้ห้างยี่ห้อไดนาเมติกนะครับ เปลี่ยนลูกยางเช็คลูกยางเต้าพวงมาลัยใหม่ เปลี่ยนกรองอากาศใหม่ ย้ายระบบกรองอากาศใหม่ เปลี่ยนซีลขาเบรกสองข้างใหม่นะครับ เปลี่ยนหมวกเบรกสองข้างใหม่ เปลี่ยนระบบลูกยางปั๊มแดงใหม่ทั้งชุดนะครับ เปลี่ยน control ใบมีดใหม่นะครับ เป็นของทีทีลำนาลาย เปลี่ยนปั๊มขาวใหม่นะครับ ยี่ห้อซีเอ็นเฮชแท้ห้างนะครับ เปลี่ยนน้ำมันไฮดรอลิกใหม่นะครับ สามถังนะครับ ปรับเฟืองท้ายใหม่ เปลี่ยนซีลล้อหลังข้างซ้ายใหม่ เปลี่ยนซีลล้อหลังข้างขวาใหม่ เปลี่ยนเบาะใหม่นะครับ เปลี่ยนบังโคลนใหม่ เปลี่ยนหลังคาใหม่ ระบบไฟใหม่นะครับ ระบบสีใหม่ เปลี่ยนแบตเตอรี่ใหม่นะครับ เปลี่ยนท่อไอเสียใหม่ เปลี่ยนยางหน้าใหม่นะครับ ยางแท้นะครับ เปลี่ยนยางหลังใหม่ ยางแท้ห้างนะครับ ยี่ห้อดิสโตน เอกสารนะครับ เล่มทะเบียนพร้อมโอนนะครับ คันนี้ปลายทางนะครับ อำเภอน้ำพองนะครับ จังหวัดขอนแก่น ท่านใดที่สนใจรถแทรกเตอร์ไว้ใช้นะครับ ก็มีโอกาสโทรมานะครับ 0862415156 ยินดีรับใช้ทุกท่านด้วยความเคารพนะครับ สนใจอยากจะเป็นตามสภาพ หรือว่าอยากจะให้เช็คให้ก็ติดต่อมานะครับ คันนี้นะครับ 6600 T5 ปั๊มเหลี่ยมนะครับ ท่อไอดีกลมเล็ก 6600 ตัวแท้ 100% ปลายทางอำเภอน้ำพอง จังหวัดขอนแก่นนะครับ ราคาขายตัวนี้นะครับอยู่ที่ 400,000 บาท สนใจรถก็โทรมานะครับ 0862415156 ยินดีรับใช้ทุกท่านด้วยความเคารพนะครับ